ทีนี้เรื่องรัฐมนตรี ผู้ช่วยรัฐมนตรีจีนมาเขาหลายคนมองเรื่องประเด็นมันตบหน้าไหม ผมก็จะมองต่างนะผมไม่แน่ใจผมไม่คิดว่าเป็นเรื่องตบหน้านะ อ่ะถ้าผมเห็นต่างก็ขออภัยคือผมคิดว่า จีนเขา เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้เพราะเขาก็เสียหายนะฮะ คือพวก ทุนจีนเทาเนี่ย ก็จีนปราบ เขาก็หนี เพราะจีนเจอโทษหนักเขาก็หนีไปอยู่ ประเทศเพื่อนบ้านนะ พม่าบ้าง ตะเข็บชายแดนเขมรบ้างอะไรเงี้ย ลาวก็มีบ้างนะแล้วก็มาชิดเขตไทย จีนเขาก็พยายามที่จะปราบแต่ว่า มันต้องมองอย่างนี้ฮะอย่างที่ ลาวเห็นว่า จีนเขาก็ มาคุยมา เสนอให้ทางลาวทำแต่พอ ตอนนู้นทำไม่สำเร็จเนี่ยจีนเขาใช้วิธีเอา เจ้าที่เอาบุคลากรเอากองกำลังเข้ามาประกาศเลยนะอย่างนี้ผมมันเสียหน้าเสียอธิปไตย แต่ของไทยผมคิดอย่างนี้นะครับผมคิดว่า พอเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงเนี่ย ประเด็นก็คือว่า จีนเห็นว่ามาเนี่ยรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องมาเยอะ แล้วก็มาพร้อมข้อมูลอ่ะ ข้อมูลคือว่าผมเท่าที่ฟังมีข้อมูลว่า คนของเขาเป็นใครบ้าง คนของฝั่งเราที่ เกี่ยวข้องเกี่ยวพัน ในเชิงที่ เอื้อ สนับสนุนหรือในเครือข่ายเขาก็มีนะ เขาก็อยากจี้ว่าเฮ้ยอย่างนี้มันอยากให้เราแก้ไขอ่ะ คือผมคิดว่าถ้าขั้นนี้ผมไม่คิดว่าเป็นการสำหรับผมนะไม่คิดว่าเป็นการตบหน้าหรือเสีย ศักดิ์ศรีเสียอะไรหรอก ผมคิดว่ามันอยู่นี่ด้วยฮะคือ จีนเขาส่งรัฐมนตรีช่วยมานะหรือผู้ช่วยรัฐมนตรีเข้าไปมา ไทยเราเนี่ยผมว่าก็ต้องส่งระดับรัฐมนตรีไปคุยไปเจรจา คือว่าส่งรัฐมนตรีมาแล้วก็มาเจอ ของเราไม่จะเป็นตำรวจเป็นเจ้าหน้าที่ระดับผู้ใหญ่แต่ก็ถือว่าเป็นระดับที่ไม่ใช่ ผู้บริหารระดับ ประเทศอ่ะ คือถ้าให้ศักดิ์ศรีเท่ากันผมก็ต้องใส่ใจต้องมาคุยกันแล้วนั่งบนโต๊ะคุยกันหรือไปดูพื้นที่ด้วยกันเนี่ยคือไม่ใช่ให้เขารัฐมนตรีมาแล้วเจอระดับขอความเรียกว่าระดับ คือเจ้าหน้าที่อ่ะ มันเขาก็อาจจะ แสดงท่าทีที่ดูไม่ค่อยสวยงามเหมือนกันนะ แต่เรื่องนี้ผมคิดว่า ผมกลับอีกมองมุมนึงนะถ้าระดับนี้ผมว่าโอเค แต่ถึงขั้นว่าเราต้องทำอะไรบ้างจะส่งเจ้าหน้าที่มากี่คนอันนี้ผมว่าไม่ได้ สมมติจีนบอกว่าเฮ้ยเราขอส่ง คนของเราเองมาจัดการอยู่ที่ชายแดนหรืออะไรอย่างนี้นะหรือทำงานร่วมกันเนี่ย อันนี้ต้องคุยกัน เราต้องมีอำนาจมีวินัยนะต้องคุยกัน จะขอเนี่ยตรงๆจะไม่ได้ แต่ว่าเรื่องนี้มันต้องแสดงความจริงจังจริงใจในการแก้ปัญหาเพราะว่าไม่ใช่ว่าอยู่ๆว่า แก้ง่ายแต่ว่า มันต้องแก้ไง ผมวกไปนิดหนึ่งนะครับวันนี้ผม มีโอกาสฟัง เสแมวอ่ะเสแมวนี่พลโท ภราดรพัฒนถาบุตรนะ อดีตเลขาธิการสมช.เสแมวก็บอกว่า จริงๆเนี่ย ที่เราแบบ ที่รัฐมนตรีจีนมาแล้วเราก็ไปยืนดูโอ้ยเห็นแต่ไกลเนี่ยโหตึกรามบ้านช่องใหญ่โตนะอยู่ คือพวกนั้นไม่ต้องใช้กล้อง ซูมมาดูเลยเห็นแต่ตาว่ามันใหญ่โตอะอลังการมโหฬารจริงนะ ที่เรียกว่าเป็นอะไรนะแก่ง ตึกพวก call center สแกมเมอร์อะไรเงี้ยนะ พลโทภราดรเล่าให้ฟังว่าอย่างนี้ครับ เดิมเนี่ย เขาก็ทำเป็น Entertainment Complex จริงๆมีการพนัน มีที่พักผ่อนนะ กินดื่ม ร้องเพลง Entertainment มีจริงๆนะ แต่ว่าพอ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไง มีบ่อนนะมีบ่อนเป็นหลัก คนไปเข้าบ่อนน้อยลงครับ คือ ออนไลน์มันมา คือการพนันออนไลน์เนี่ยมันไม่ต้องไปบ่อน เล่นที่ไหนก็ได้ ได้เสียเห็นชัดๆเลยนะ มันก็มีผลนะทำให้ บ่อนที่อยู่ใน Entertainment Complex เนี่ยมันไปต่อไม่ได้ นี่มาฟังจากพลโทภราดรนะฮะอดีตเลขาธิการสมช.บอกว่า มันไปไม่ได้ ไปไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยน มาเป็นแหล่งของการค้ามนุษย์ จากตึก Entertain เป็นบ่อนก็กลายเป็นบ่อนมีหน่อยแต่ก็กลายเป็นเรื่อง แหล่งค้ามนุษย์แหล่ง call center แหล่งสแกมเมอร์ไปละ แล้วก็หลอก ใครต่อใครมาทำงานนะฮะ นานาชาติมาเลยถูกหลอกมาทำงาน มีการทรมานเอาถึงตายก็มี นะฮะ เสแมวพลโทภราดรใช้คำว่านี้ครับ ใช้คำว่า คือยุคเนี้ย ยุคก่อนนั่นแหละก่อนโควิดแล้วกัน มันเป็นคาสิโน แต่ว่าออนไลน์มา โควิดมา มันแทบพัง แกเลยใช้คำว่าเป็น คาสิโนก็เลยจำเป็นต้องกลายพันธุ์ คือคาสิโนน่ะก็กลายพันธุ์มาเป็น แหล่งฟอกเงิน แหล่ง call center แหล่งสแกมเมอร์ ไปโดยปริยาย แล้วเรื่องนี้นี่ย้ำที่ว่าผมไม่ได้พูดเองนะผมฟังจากพลโทภราดรนะ ต้องยอมรับว่าแก๊งพวกนี้มันเกิดขึ้นในยุคของ รัฐบาลก่อน แต่มันมาเสียหายรุนแรงในรัฐบาลชุดนี้ ซึ่งแน่นอนละรัฐบาลชุดนี้ก็รับช่วงมา แต่ก็ต้องแก้ปัญหาไงแม้ว่ารัฐบาลไหนก่อนแต่ว่า เป็นตัวแทนรัฐบาลไทยก็ต้องแก้ปัญหา นะ ทีนี้เขามองว่าอย่างนี้ฮะว่า ไอ้ตอนนี้เราก็ลำบากใจนะคือ พม่าก็หาก็ว่าเรานะบอกว่า นี่ไง เราอะ ปล่อยให้ พวกเนี่ยทำ แก๊งอาชญากรรมผมเรียกอาชญากรรมเพื่อข้ามชาติเนี่ยมันมา ใช้น้ำใช้ไฟใช้อะไรจากเราเนี่ย ก็ว่าเราอยู่นะ แต่ต้องไม่ลืมว่าพม่านี่แหละ มันอยู่ในเขตพื้นที่พม่านะ แต่โอเคบางพื้นที่เนี่ยมันรัฐซ้อนรัฐก็เข้าไม่ถึง แต่เรื่องการทำผลประโยชน์ร่วมกันเนี่ย มันรู้อยู่แล้วว่ามันมีกันอยู่อะ โทษเราคนฝ่ายเดียวคงไม่ได้เหมือนกันนะ จีนก็บอกว่าเราไม่ปราบ จริงๆเราก็ปราบแต่จีนก็ต้องจริงๆผมว่าจีนก็ต้องคุยให้ชัดอะว่าจะต้องทำร่วมกันยังไงอะไรนะ มันก็กลายเป็นกลายพันธุ์จากคาสิโนผมเชื่อว่าเนี่ยจะเป็นคาสิโนกลายพันธุ์กลายเป็นแหล่งฟอกเงิน call center สแกมเมอร์ต่างๆนะฮะก็เป็นแหล่งที่มาเนี่ย พวกก่อนคงไม่ได้การพนัน ตอนนี้ก็เลยกลายเป็น อาชญากรรมสีดำ อย่างที่บอกคนมาจาก นานาหลายประเทศอะนะถูกหลอกมา ไอ้ที่มันเล่นอะมี ไอ้ที่หลอกมันก็เยอะ แล้วหลอกมันก็แบบ หลอกมาเพื่อจะมา หลอกคนในประเทศนั้นอีกทีหนึ่งใช่ไหม เอาคนมีชื่อเสียงคนดัง มาหรือเอาคนไทยไปก็ไปหลอกคนไทยอะถูกไหม คนจีนมันก็หลอกจีน นะ แต่ประเด็นก็คือว่าเวลามันเข้ามาในเนี่ยเขตชายแดนไทยที่เป็นที่ตั้งของแหล่งสแกมเมอร์ แหล่ง call center เนี่ยมันต้องผ่านไทย เสียไปผ่านได้สองทางหนึ่งผ่านแบบทาง ถูกต้องนะตาม ดังของด่านมีครับผ่านต้องทางธรรมชาติส่วนใหญ่ก็ผ่านช่องทางธรรมชาติ คำถามคือผ่านช่องทางธรรมชาติเนี่ยไม่รู้ไปเห็นเหรอ โอเคธรรมชาติมันจะ กว้างไกลกว้างใหญ่นะแต่มันก็ คือถ้าซีลให้ดี สกัดให้ดี มันยากที่จะรอดไปอ่ะก็มีคำถามว่ามันรอดไปได้ยังไง นะฮะ ทีนี้ คนเขาก็มองประเทศไทยว่า เฮ้ยเราเนี่ย ที่เขามองนะจะไม่จริงก็ได้นะ ประเทศไทยเนี่ยเหมือนกับ สนับสนุนนะ ทำไมรู้ไม่เห็นหรือเปล่าหรือว่ามีส่วนช่วย นะฮะ มันคล้ายๆบางคนพูดแรงนะ ส่งเสบียงให้โจรหรือเปล่า หรือเราพายเรือให้โจรนั่งหรือเปล่า คือ เราส่งน้ำส่งไฟส่งอินเทอร์เน็ตแล้วเราก็มีธุรกิจจากการขายไฟเรามีธุรกิจจากการค้าขาย อาหารเครื่องอุปโภคบริโภคไงนะ รู้ทั้งรู้ว่านั่นเป็นโจรอะไรเงี้ยนะ เราก็เข้าข่ายสนับสนุนสิ นี่คือภาพลักษณ์ที่เขามอง อันผมคิดว่า อันนี้แหละ คือสิ่งที่รัฐบาลไทยต้องกล้าหาญที่จะต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้ ต้องทำจริงจังจังแม้ว่าเราไม่ใช่ประเทศต้นทางแต่เราคือทางผ่านและมาเกี่ยวพันกับเราหมด จริงๆ คุยกับรัฐบาลแต่ละประเทศเลยว่าเอาจริงแค่ไหนแต่มันเคยมีข้อเสนอใช่ไหมผมเคยคุย ผมเคยอ่านข้อเขียนของอาจารย์ อะไรดร.ปิ่นแก้วอ่ะจากมช.อ่ะแกก็เสนอว่า มันต้องคุยทุกฝ่ายนะ เช่นว่าฝั่งพม่าเนี่ย ต้องยอมรับว่ามีอำนาจซ้อนอำนาจรัฐก็ต้องคุยกับเนี่ยคนที่ยึดพื้นที่อ่ะจะไปโกโก้โกโก้ก็ต้องคุยอ่ะไม่ใช่คุยรัฐบาลพม่าอย่างเดียวอย่างคุยไม่ได้ ต้องเปลี่ยนกลยุทธ์เหมือนกันอันนี้เป็นรายละเอียดนะฮะ ทีนี้ ผมฟังพลโทภราดรนี่มาเล่าให้ฟังว่าฟังมาเล่าให้ฟังว่า ตอนนี้โยนกองกันอะว่า เราไม่มีอำนาจเลยเราแค่ขายไฟอย่างเงี้ย เราไม่มีอำนาจตัดไฟนะ หรือคนบอกว่าเอ้ย ตัดนะง่ายมากค่อยฝ่ายความมั่นคงสั่งมาสิเอา หรือคุณอนุทินบอกว่าก็ไม่มีปัญหาเนี่ยพร้อมจะตัดอยู่แล้วให้นายกสั่งมานายกสั่งอะผมต้องปฏิบัติตาม ตกลงว่า ใครมีอำนาจ งงไหม หรือว่าต่างคนต่างพยายามอยู่ใน safe zone อยู่ใน พื้นที่ตัวเองอ่ะมันปลอดภัยดีอ่ะ กลัวไป เหยียบ ล้ำแดนอำนาจเหยียบเท้าใครอ่ะแต่ว่าเลยเหยียบ อยากใช้ภาษาชาวบ้าน ไปเหยียบเท้าใครเข้านะ หรือเปล่าถ้างั้นมันก็แก้ปัญหาไม่ได้ใช่ไหมต่างคนต่างก็ บอกอำนาจตัวเองจำกัด แล้วทำอะไรไม่ได้ คนที่มีอำนาจจริงๆในรัฐมนตรีผมว่าต้องสั่ง ต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่ ต้องทลายกำแพงเรื่อง อำนาจแต่ละฝ่ายอ่ะ ใช่ไหมต้องปฏิบัติการร่วมกันจริงจัง นะ ครับ